สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในคลิป random อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เรามาดู คืนนี้เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนที่คุณคิดถึงเนาะอยากบอกอะไรคุณ คืนนี้เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวแม่หมอขอปิดก่อนนะ Devil เลยทีเดียวเชียว โอ้ คนที่คุณลืมไม่ได้อะนะ คนที่คุณตัดไม่ได้ คนที่คุณกับเขาต่างคนต่างมีความรู้สึกให้กันต่างคนต่างเอากันออกจากหัวไม่ได้ แล้วมันเป็น Devil เนาะ แม่หมอว่าคนคนนี้ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษา หรือคนคนนี้อาจจะมีอำนาจมากก็ได้เนาะ หรือคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะ แต่ที่แน่ๆ Devil มันเป็นไพ่ของคนที่มีพันธะแล้วก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดลักษณะนี้แม่หมอว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างโอ้โห รู้สึกคิดถึงคุณหนักมาก คิดถึงแบบ18บวกอะนะ รู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขาอะลืมกันไม่ได้ ตัดกันไม่ได้นะ เนี่ย เป็นคนที่คุณอยากตัดก็ตัดไม่ได้เลยคนคนนี้นะ อยู่ในหัวตลอดนะ คนคนนี้เขามีความต้องการคุณมากๆนะ อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากเป็นแฟนกับคุณ ใครหรือใครที่เคยมีสัมพันธ์กันแล้วอ่ะนะ คนคนนี้ค่อนข้างแบบ มีความต้องการคุณมากๆเลยนะ เนี่ยเป็นคนที่คุณชอบเขาจริงๆด้วย เป็นคนที่คุณ เห็นเขาแล้วคุณมีความสุข เห็นเขาแล้วคุณชอบ เห็นเขาแล้วคุณแฮปปี้ เห็นเขาแล้วคุณ อยากจะเจอเขาอีกอะนะ คนคนนี้ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งอ่ะที่เจอกันนะคนคนนี้แม่หมอว่าโอ้ Devil สามถ้วย แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดก็ได้เนาะ ถ้าเป็นคนโสดแม่หมอว่าคนคนนี้ก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ ก็ต้องมีอำนาจมากๆเลยอ่ะนะหรือเขามีใครที่แบบจับตามองเขามากๆเลยนะ แต่แม่หมอว่า Devil แล้วก็ สามถ้วยนะเป็นคนที่เขาอยู่กับคุณแล้วก็รู้สึกดีอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุข happy นะคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าคิดถึงที่ไรก็มีความสุข อยากเจออีกครั้งอยากพูดอีกครั้งอยากมันสนุกสนานนะอยู่กับคุณแล้วมัน happy มากๆเลย นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ เนี่ย คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันต้องเคลียร์ก็ได้เนาะเขายังรู้สึกว่าเขาเจ็บเขายังรู้สึกว่าเขาลืมคุณไม่ได้ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ต้องเคลียร์ เขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณเจ็บเนาะเขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณอะนะแม่หมอว่า โอ้ สองคนนี้มีประเด็นกันแน่ๆเลย ที่แน่ๆสามเศร้าแน่ๆเพราะทั้ง Devil ทั้งสามถ้วยทั้งสามดาบโอ้สอง เขารู้สึกแต่วันนี้เรามาดูเนาะ คืนนี้เขาคนนั้น มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเนาะเขาก็ยังรู้สึกว่า เขายังไม่ลืมคุณอะนะคุณยังอยู่ในหัวใจเขาคุณยังทำให้เขาเจ็บปวดทุกครั้งที่เขาคิดถึงนะ คนคนนี้เขาเสียใจนะเขาเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาเขาเสียใจกับ เขาเรียกอะไรนะ ที่ทำให้คุณเสียใจอะนะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรืออะไรหลายๆอย่างนะทั้งที่เขาก็รู้สึกว่า คืออยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขมากอะนะแต่มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันต้องทะเลาะกันที่มันต้องห่างกันที่มันต้องอาจสำหรับใครบางคนก็ห่างเพราะ แบบเขาเรียกอะไรนะทะเลาะกันเนาะหรือว่าเรื่องมือที่สามอะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็รู้สึกว่า เรื่องนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากจบเลยเขายังลืมคุณไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความดีกว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ เนี่ยเขาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งโอ้แสดงว่าคนคนนี้อยากกลับมานะ เนี่ยอยากกลับมาอยากแบบอยากเจอกันอีกครั้งอ่ะอยากมีความสุขอีกครั้งอ่ะอยากให้เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณดีกับเขาถ้าคุณทะเลาะกันถ้าคุณไม่เข้าใจกันอ่ะนะ เขารู้สึกมีความสุขนะที่คิดถึงคุณอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ลืมคุณหรือยังยังไม่ลืมนะ มีความต้องการถึงขั้นเดวิลเลยโอ้หลงคุณหนักมากคิดถึงคุณหนักมาก ทั้งคู่เลยอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้เนาะมัน เวลามันเจอกันอ่ะนะมันมีความสุขอ่ะมันลืมความผิดชอบชั่วดีเลยอ่ะนะสำหรับใครบางคนอ่ะนะเนี่ย มันอาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้นะ <laughs> อยากลืมอยากจบแต่ก็จบไม่ได้นะ เนี่ย มันรู้สึกว่าความรักในครั้งเนี้ยมันมีความทุกข์อ่ะมากกว่าความสุขอ่ะนะ มันรู้สึกว่ามันรักกันแล้วมันเหมือนมันไม่ปลอดโปร่งยังไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือน มันมีเรื่องครอบครัวมันมีเรื่องอะไรให้ต้องจัดการหลายๆอย่างเลยนะ เนี่ยฉันรู้สึกถึงคุณแม้ว่าเราจะแยกจากกันเห็นไหมสามถ้วยเห็นไหมสามดาบ เดวิลโอ้ เนี่ยถึงว่าจะห่างกันไกลกันอ่ะเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ โอ้คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะขนาดไพ่ข้อความยังขึ้นแล้วไพ่ยิปซีก็ขึ้นเนี่ย Devil เนาะ ฉันรู้สึกถึงคุณเนี่ย สำหรับใครบางคนไกลกันห่างกันเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงคุณตลอดเวลานะ เห็นไหมเขาอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุข บางคนคิดถึงตอนแบบ อยู่ด้วยกันอ่ะนะมันมีแต่ความสุขมันมีแต่เสียงหัวเราะ คุณทำให้เขามีความสุขมากคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ต้องทำงานอะไรที่มันต้องใช้แบบเขาเรียกอะไรนะ ที่มันต้องอยู่กับ แบบเขาเรียกอะไรนะต้องวางมาตรต้องวางอำนาจอะไรประมาณนี้เขาอยู่กับอะไรที่เคร่งเครียดเนาะเนี่ย แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์นะไพ่เดวิลใครเห็นใครก็ชอบนะ ใครเห็นก็ต้องการเป็นแฟนนะรู้สึกว่าเขาแบบ เขาดูแลเราได้อะไรประมาณนี้ทุกคนก็เลยชอบเขานะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ คุณทิ้งเขาแล้วคุณไม่สนใจเขาแล้ว แต่เขายังไม่ลืมคุณเลยดาบมันยังปักอยู่นะ เนี่ย เขายังเจ็บปวดโอ้ยไพ่ข้อความกับไพ่เนี่ยมันสัมพันธ์กันมากเลย เนี่ยเขายังเจ็บปวดกับเรื่องเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่าความจริงมันทำให้เขาเจ็บปวดอะนะเขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้ว่าคุณเลิกกับเขาแล้วคุณจบกับเขาแล้วคุณไม่เอาเขาแล้วก็ได้เนาะ เขารู้สึกเจ็บมากเลยอะโอ้ เนี่ยฉันสูญเสียความเป็นตัวเอง เนี่ยเห็นไหมคนคนนี้ไม่เคยยอมใครนะเนี่ยเดวิลเขามีอำนาจเขาเก่งเขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้นะ อาจจะมีลูกน้องบริวารเยอะหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นหัวหน้าองค์กรหรือเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้แต่รู้สึกว่า เขาสามารถทำอะไรก็ได้เห็นไหม คุณมาเปลี่ยนความเขาอะเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวเองเลยอะนะจากเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆใครๆก็ต้องเกรงกลัวเขา เนี่ยพอมาเจอคุณเห็นไหม เขาอยู่กับอะไรที่มันเคร่งเครียดที่มันอึดอัดตลอดพอมาเจอคุณอะมันมีความสุขเห็นไหมคุณทำให้เขา ลืมความเป็นตัวเองอะนะ เห็นไหมเนี่ย ฉันสูญเสียความเป็นตัวเองเห็นไหม แสดงว่าคนคนนี้รักคุณนะ เนี่ยเขาพยายามทำงานเพื่อให้ลืมเนี่ยเขาพยายามทำอะไรให้มันยุ่งๆอ่ะ นะเขาไม่อยากที่จะคิดถึงคุณแต่เดวิลอ่ะ ยุ่งแค่ไหนเขาอดคิดถึงคุณไม่ได้หรอกเห็นไหมเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลืมคุณแต่เขาลืมคุณไม่ได้ อุ้ยไพ่สัมพันธ์กันมากเลยอ่ะ เนี่ย คุณสองคนอาจจะมีความทรงจำอะไรที่มันเจ็บปวดก็ได้เนาะ เนี่ยอาจจะมีใครทำแบบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดก็เลยก็ได้เนาะ ก็เลยทำให้แบบ อาจจะคือก็เลยทำให้แบบต่างคนต่างไม่แน่ใจอะนะในความสัมพันธ์เนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะนะ เดี๋ยวมาดูข้อความอีกนะคะ เนี่ยเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะเขาเข้าใจแล้วคนคนเนี้ยโอ้เพิ่งคิดได้แน่ๆเลย ตั้งแต่ห่างกันตั้งแต่ไกลจากคุณอะนะเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาชอบคุณมาก เนี่ย เขาบอกว่าเขา เขาหวังว่าเขาจะกลับคำพูดของเขาได้นะเขาอาจจะพูดอะไรก็ได้นะวันนั้นอะ ที่ทำให้คุณเจ็บที่ทำให้คุณกับเขาห่างกันอะนะคุณเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยที่เขาพูดไว้อะนะ คุณถึงรู้สึกเจ็บคุณถึงรู้สึกแบบอยากเลิกอยากตัดเขาอะเขารู้สึกว่า เขาอยากจะกลับคำพูดอะ นะมันมีคำพูดอะไรที่คุณกับเขาคุยกัน เนี่ยฉันจดจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้โอ้ย คุณกับเขาเคยมีความทรงจำอะไรร่วมกันแน่ๆนะเขาเห็นไหมเดวิล เขาจดจำทุกอย่างนะ วันนั้นน่ะ วันไหน <laughs> วันที่คุณกับเขาแบบมีความสุขอ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันนึกถึงคุณเห็นไหม เขาคิดถึงคุณตลอดโอ้ อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนั่น เขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนคุณอ่ะเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอ่ะ เนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าถ้าเขากลับมาอีกอะหวังว่าเขาเรียกอะไรนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ก็ได้เนาะ เนี่ยฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันเห็นไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่า ถ้าเขากลับมาน่ะเขาอยากให้แบบอยากให้มันดีกว่าเดิมก็ได้เนาะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ก็ได้เนาะ เราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ เห็นไหมคุณสองคนอ่ะอาจจะต่างคนต่างมีพันธะแล้วก็ได้เนาะก็เลยแบบอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะแบบว่ามาคบกันอ่ะนะ เนี่ยฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้นโอ้โห แสดงว่าถ้าเขากลับมาคราวเนี้ยนะเขาจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะแม่หมอว่า นะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ โอ้ย เราต้องปล่อยกันไป โอ้โหคุณสองคน อาจจะติดความสัมพันธ์เนาะก็เลยแบบ ต่างคนต่างปล่อยไหนขอดูอีกใบหนึ่งเนี่ยฉันรักคุณ โอ้โห เราต้องปล่อยกันไปทั้งๆที่ยังรักเห็นไหมเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะเนี่ย I love you ค่ะ นี่ก็คือข้อความสำหรับเขาคนนั้นนะคะ ที่เขาอยากบอกคุณสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ